13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน โรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศ โรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
เจริญพร เนื่องในโอกาสวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือที่เรารู้จักกันว่ารัชกาลที่ 9 เป็นวันที่พวกเราประชาชนชาวไทย พสกนิกรชาวไทย ได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าได้สูญเสียพระราชาพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินไป พระองค์ทรงเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาของประชาชนชาวไทยตลอดมา ในระยะเวลาที่ครองสิริราชสมบัติเป็นเวลาถึง 70 ปี ในระหว่างที่พระองค์ครองสิริราชสมบัตินั้น พระองค์ก็ไม่ได้มีความสุขสบายอยู่ในพระราชวังเหมือนพระราชาทั่วๆไป พระองค์ก็เสด็จกระทำพระราชกรณียกิจต่างๆ เอาไว้อย่างมากมาย พระองค์ก็ได้เสด็จไปตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่ถิ่นทุรกันดารสักเพียงใด พระองค์ก็จะเสด็จไป ไม่ว่าจะต้องตากตามพระวรกายโดยการขึ้นเขา จะลุยน้ำบุกป่า ตากแดดตากฝน ที่ใดที่รถไม่สามารถที่จะเข้าถึง แต่พระองค์ได้รู้ถึงปัญหา ได้รู้ถึงความลำบากของประเทศชาติ พระองค์ก็จะเสด็จไป เพื่อไปดูสถานที่นั้นๆว่ามีปัญหาอะไร และพระองค์ก็จะทรงแก้ปัญหานั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ใดไม่มีน้ำ ที่ใดแห้งแล้ง ที่ใดปลูกพืชไม่ขึ้น ที่ใดดินไม่ดี ที่ใดดินเค็ม พระองค์ก็เสด็จไปแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางภาคใต้ พระองค์นั้นเสด็จไปเรียกจะแทบเรียกได้ว่าเสด็จไปทุกตารางนิ้วของทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นแล้วตลอดระยะเวลาที่พระองค์ครองสิริราชสมบัติ พระองค์ก็ไม่เคยได้มีความสุขสบาย พระองค์นั้นทรง เสียสละวรกายวรใจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยของตนเอง เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความเมตตาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน พวกเราประชาชนชาวไทยจึงรักท่าน จึงมองว่าท่านนั้นเป็นพ่อของแผ่นดิน เป็นพ่อของประสบนิกรประชาชนชาวไทย เมื่อพระองค์นั้น <coughs> เสด็จสวรรคตไปแล้ว พวกเราก็ จะได้มาระลึกนึกถึงคุณงามความดี มานึกถึงคุณูปการที่พระองค์นั้นได้กระทำเอาไว้กับประชาชนชาวไทย เพราะว่า พระองค์นั้นก็ได้ประทาน หลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้พระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆเอาไว้อย่างมากมาย เพื่อความผาสุกเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทย เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้ว พระราชกรณีต่างๆที่พระองค์ได้ทำ เราก็ยังมองเห็นอยู่ในปัจจุบันว่า ยังมีประโยชน์ยังใช้ งานได้ดี ในปัจจุบัน พระองค์ก็ทรงมองถึง ความผาสุกของพระสงฆ์นิกรของประชาชนชาวไทย เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อ เวียนมาถึงวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี พวกเราซึ่งเป็นลูกๆของพระองค์ท่าน ก็จะได้มาระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่าน โดยการที่ พวกเรานั้นก็ตั้งใจสืบสานปณิธานของท่าน ด้วยการประกอบคุณงามความดีต่างๆเดินตามรอยเท้าของพ่อ ประกอบคุณงามความดีโดยการไม่ ทำโดยการทำให้ตนเองเป็นคนดี ของครอบครัวของสังคม ของประเทศชาติของบ้านเมือง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามัคคีไม่ทะเลาะกัน ไม่แข่งแย่งกัน พึ่งพาอาศัยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยู่ด้วยกันด้วยความรักใคร่ด้วยความเมตตาปองดองกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ 13 ตุลาคม พวกเราในนามของพระสงฆ์นิกร ก็จะได้ร่วมร้อยดวงใจ สืบสานปณิธาน ประกอบคุณงามความดีให้กับสังคมประเทศชาติบ้านเมือง ให้ชุมชนให้ครอบครัว ดำรง วิถีไทย ดำรงวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม อันเป็นแบบอย่างของ คนดีของบ้านเมืองด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อไปอาตมาก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้แหละเจริญพร
พระราชประวัติ ทรงพระราชสมภพเมื่อ วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระนามเดิมว่า พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ด้านการศึกษา เมื่อพระชนมายุได้ 5 พรรษา ทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนมาแตร์เดอี ณ กรุงเทพมหานคร ต่อจากนั้นทรงเสด็จไปศึกษาต่อ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในชั้นระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนเมียร์มองต์ เมืองโลซาน ในปี พ.ศ. 2478 ได้ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเอกชนที่รับนักเรียนนานาชาติและทรงได้รับประกาศนียบัตรบาเชอลิเย เอแลร์ จากการศึกษาดังกล่าว ทรงรอบรู้หลายภาษา ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และละติน ในระดับอุดมศึกษาทรงศึกษาในแผนกวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมืองโลซาน ต่อมาในปี พ.ศ. 2481 ได้เสด็จนิวัตรกลับประเทศไทย พร้อมด้วยพระบรมเชษฐาธิราช พระบรมราชชนนี และสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอ ขณะที่พระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระชนมพรรษา 18 พรรษา รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนั้น ทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และรัฐบาลได้แต่งตั้งผู้ทรงสำเร็จราชการบริหารราชการแผ่นดินแทนพระองค์ เนื่องจากยังทรงพระเยาว์และต้องทรงศึกษาต่อ ณ ต่างประเทศ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2489 ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อ ณ กรุงโลซาน แม้พระองค์จะทรงโปรดวิชาวิศวกรรมศาสตร์ แต่เพื่อประโยชน์ในการปกครองประเทศ ได้ทรงเปลี่ยนมาศึกษาวิชาการปกครองแทน ใน พ.ศ.
2491 ระหว่างทรงศึกษาอยู่ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงขับรถยนต์ไปร่วมงานที่สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงปารีส ได้ทรงพบและมีพระราชหฤทัยสนิทเสน่หาในหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ธิดาของหม่อมเจ้าขัตมงคล กิติยากร เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส ในปีเดียวกันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง ทรงบาดเจ็บที่พระพักตร์ พระเนตรขวา และพระเศียร ทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโมเซล โปรดให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์มาเฝ้า ถวายการดูแลอย่างใกล้ชิด พระสัมพันธภาพจึงแน่นแฟ้นขึ้น และต่อมาได้ทรงหมั้นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2492 โดยได้พระราชทานพระธรรมรงค์วงศ์ที่สมเด็จพระบรมราชชนกหมั้นสมเด็จพระราชชนนี พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2493 ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ที่วังสระประทุม โดยที่สมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชทานหลั่งน้ำพระมหาสังข์ ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายเช่นเดียวกับประชาชน และได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์
พระบรมราชาภิเษก
วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณี ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระมหาราชวัง เฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในสุพรรณบรรณ ในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี วันที่ 5 มิถุนายน 2493 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปยังสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้ง เพื่อทรงรักษาพระสุขภาพ และเสด็จพระราชดำเนินนิวัตรพระนคร เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2494 ทับ ณ พระตำหนักจิตรลดาโหฐาน และพระที่นั่งอัมพรสถาน
พระราชโอรสธิดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมสี่พระองค์ ดังนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ประสูติ ณ สถานพยาบาลมองซัวซี นครโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2494 ต่อมาได้ทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์ ปัจจุบันออกนามว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ รัชกาลที่ 10 ในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ประสูติ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา กิติวัฒนาดุลย์โสภาค ประสูติ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2498 ต่อมาได้ทรงรับพระราชทานโปรดเกล้า ให้เฉลิมพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ราชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เมื่อ พ.ศ. 2520 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประสูติ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2500